เสร็จแล้วนะครับ บ้านเดี่ยวทัสคานีติดถนนกาญจนาภิเษกกับโครงการนันทวันวงแหวนปิ่นเกล้าครับ สวัสดีครับพบกันหนึ่งบางกอกนะครับ วันนี้ก็จะมาดูโครงการนันทวันวงแหวนปิ่นเกล้านะครับ ตอนนี้เรารีโนเวทเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมจำคราวที่แล้วได้ไหมครับที่ผมพามาดูตอนนั้นยังเป็นสภาพที่เพิ่งจะถูกรื้อเสร็จและยังไม่ได้ถูกรีโนเวทกลับเข้าไปนะครับ วันนี้นะครับโครงการเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำตัวของสไตล์ทัสคานีผสมผสานกับสีที่เป็นสไตล์โมเดิร์นเพื่อให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงจอดรถ ลักษณะสไตล์ของงานสีที่ออกมาให้ดูเป็นวัยรุ่นเข้ากับยุคสมัยครับ แม้ว่าบ้านจะตรงเป็นสไตล์ทัสคานีที่เป็นลักษณะเก่า แต่ว่าเราก็มีการรีโนเวทจัดฟังก์ชันห้องเปลี่ยน finishing บางส่วนเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าทุกคนครับ ในส่วนของที่จอดรถนะครับก็จะเป็นขนาดที่สามารถจอดได้ 2 หรือ 3 จอดนะครับแล้วแต่ลักษณะของการจอดรถ ตัวพื้นเนี่ยของเดิมก็จะเป็นตัวของงานกระเบื้อง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่แข็งแรงมากนัก เราก็เลยเปลี่ยนฟังก์ชันกลายไปเป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับรองรับการใช้งานยาวนานเลยครับในส่วนของเดิมตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสวนรกๆ ซึ่งเราก็ดำเนินการเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัวพื้นที่ของการปรับดินถมทราย เป็นพื้นที่สวนไว้ให้ลูกค้าสามารถเอามาทำเป็นที่สถานที่นั่งเล่นอะไรได้ในอนาคตครับ ตัวของงานภายในเราก็มีการปรับฟังก์ชันของบ้านจากของเดิมที่จะมีส่วนของงาน built-in แล้วก็ระดับพื้นที่ไม่ค่อยเท่ากันในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ในส่วนของด้านนี้ครับเมื่อก่อนตรงนี้เราก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวเก่า ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะถูกย้ายตรงนี้กลายเป็น space ของพื้นที่ของการนั่งกินข้าว แล้วก็ย้ายห้องครัวออกไปอีกด้านของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องอเนกประสงค์เดิมที่ถูกต่อเติมไว้เป็นเหมือนห้องเก็บของ อันเนี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันใหม่ให้มันสามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องนอน รวมไปถึงสามารถที่จะต่อออกไปถึงตัวของชานระเบียงด้านหน้าบ้าน ที่จะออกไปถึงตัวของสวนได้ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนของห้องครัวที่เราถูกทำขึ้นมา มีฟังก์ชันของการเตรียมไว้สำหรับในการส่วนของการทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนงานระบบกันครับ ในส่วนของงานระบบของบ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมจำคราวที่แล้วได้ไหมครับที่ผมพามาดูส่วนบริเวณของการลงถังแซดแล้วก็การต่อท่องานระบบภายในของบ้านมาภายนอกทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะถูกซ่อนอยู่ในกล่องชาร์ปเหมือนคลิปคราวที่แล้วนะฮะซึ่งระบบทั้งหมดนะครับเราถูกทำใหม่แล้วก็มีการตรวจเช็คทั้งหมดเพื่อให้รองรับกับการใช้งานกับลูกค้าทุกคนครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวของโถงบันไดแล้วก็ foyer เข้าบ้านนะครับ ของเดิมเนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างมีขนาดช่องแสงที่ค่อนข้างเล็กทำให้บ้านนี้รู้สึกว่ามืด เราก็เลยมีการปรับรูปแบบของฟังก์ชันตัวของประตูแล้วก็หน้าต่างของตัว foyer อันนี้เพื่อให้รับกระแสงมากขึ้น ลูกค้าก็จะอยู่บ้านกลางวันได้โดยมีความรู้สึกว่าไม่ต้องเปิดไฟทั้งบ้านครับ ในส่วนของห้องนอนชั้นบนนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องครับแล้วก็ห้องน้ำห้องหนึ่ง ในส่วนของตัวของห้อง master เองนะครับก็จะมีการขยายขนาดห้องแล้วก็ตัวของระเบียงออกมาบางส่วนครับทำให้ห้อง master ของบ้านหลังนี้ก็คือสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการรีโนเวทโครงการนันทวันวงแหวนปิ่นเกล้าหลังนี้นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ในการดูงานบ้าน Brfore After จากบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่นะครับฝากติดตาม Bangkok Asset ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ